สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวกรกฎทั้งหลายนะครับนี่เป็นคลิปประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถามว่าชาวราศีกรกฎหลังจากที่ดาวศุภเคราะห์มีการเคลื่อนตัวและมีการยกเข้าสู่เรือนราศีพฤษภมีอะไรที่เป็นคุณแก่ดวงชะตาบ้างหรือไม่นะครับก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่จะหวังให้มีการผลักดันการสนับสนุนนะครับการช่วยเหลือต่างๆแก่ดวงชะตาของชาวกรกฎ ก็จะเป็นไปในมิติที่ดีและก็เป็นมิติที่เป็นคุณแก่ดวงชะตาโดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี้ยทิศทางของดวงดาวนั้นให้คุณแก่ดวงชะตาค่อนข้างมากโดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทอง รวมไปถึงนะครับดวงดาวที่ทำมุมในลักษณะนี้ ชาวกรกฎท่านใดที่กำลังหวังความก้าวหน้าหวังความสำเร็จ ไม่ว่าในมิติหนึ่งมิติใดในเรื่องของการเรียนการศึกษาการทำงานนะครับความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของการค้าการขาย ก็เป็นผลดีแก่ดวงชะตาด้วย แต่ที่ดีไปกว่านั้นนะที่ดีไปกว่านั้นก็คงต้องบอกว่า คงเป็นในเรื่องของการซื้อรถซื้อบ้านขายรถขายบ้านเป็นผลดีแน่นอนครับ และจะดีกว่านี้ไปเรื่อยๆตลอดทั้งปีฉะนั้นจากเดือนพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนะครับก็จะเป็นคุณแก่ดวงชะตาใครที่ติดป้ายนะครับโอ้ยขายบ้านไม่ได้สักทีนะครับแผ่นเปลี่ยนแผ่น อ่าไวนิลมาแล้วหลายรอบนะครับจนซีดแล้วซีดอีกจนตัวหนังสือเบอร์โทรศัพท์จะแทบจะอ่านไม่ออก บอกได้เลยนะครับรอบนี้ไปทำแผ่นใหม่มาได้เลยนะฮะมีโอกาสที่จะได้ในราคาที่สมน้ำสมเนื้อยกเว้นว่าในดวงชะตาของคุณจะมีดาวบางดวงเข้าไปสัมพันธ์ ตรงนั้นจะทำให้ราคานั้นเกิดความเสียหายแต่ถ้าไม่มีดาวดวงนี้เข้าไปทำมุมสัมพันธ์ซอกล้าการันตีนะครับว่าราคานั้นนะครับน่าสนใจแน่นอน ต่อให้มีดาวดวงนี้เข้าไปบางครั้งก็ยังเป็นผลดีอยู่อาจจะไม่ทั้งหมดแต่ก็ยังเป็นผลดีกับดวงชะตาฉะนั้นใครที่จะขายรถขายบ้านก็ดีใจด้วยกับชาวกรกฎทุกท่าน และใครที่กำลังมองไปในเรื่องของการซื้อรถซื้อบ้าน การรีโนเวทการตกแต่งนะครับหรือแม้แต่การจะโยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยใดๆในดวงชะตาตนนั้นนะครับก็เป็นคุณแก่ดวงชะตาด้วยเช่นกัน นะหลายๆคนกำลังเล็งกำลังมองนะว่าจะไปซื้อรถคันใหม่นะครับหรือกำลังจะไป อ่าดาวคอนโดนะครับดาวบ้านนะครับก็เป็นคุณแก่ดวงชะตา จะได้บ้านที่ถูกอกถูกใจก่อร่างสร้างได้ดีนะครับเน้นคำนี้นิดนึงนะหลายๆคนนะครับบางทีไปซื้อในดวงจังหวะดวงไม่ดีนะ ไปซื้อในจังหวะที่ดวงไม่ดีนี่บอกได้เลยนะฮะเดี๋ยวบ้านทรุดบ้านแตกบ้านร้าวนะครับหลังคารั่วหลังคาซึม มีปัญหาจุกจิกกวนใจนะครับรถใหม่ป้ายแดงซื้อมาโอ้โหถอยมานะครับ อ่าก็ต้องขึ้นรถสไลด์นะครับเข้าศูนย์ไปนะก็ให้ช้ำใจอีกแต่รอบนี้ชาวกรกฎท่านใดจะซื้อรถซื้อบ้านนะครับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป จะได้คุณอย่างอเนกอนันต์และได้สิ่งที่พึงพอใจแก่ดวงชะตาอย่างแน่นอน รวมไปถึงนะครับใครที่กำลังจะทำในเรื่องของการเป็นหนี้เป็นสินที่เกี่ยวข้องกับรถกับบ้าน บอกได้เลยนะฮะโดยเฉพาะเดือนพฤษภาคมนี้นะครับจากกลางเดือนเป็นต้นไป คุณจะได้อานิสงส์นั้นแน่นอน ใครที่เครดิตไม่ผ่านใครที่กู้ซื้อรถไม่ผ่านโดยเฉพาะช่วงนี้นะซ้อฟังข่าวเสพข่าวมาเยอะนะครับว่าไฟแนนซ์เนี่ยค่อนข้างเข้มงวด แบงค์ค่อนข้างเข้มงวด แต่คุณจะเป็นคนหนึ่งนะครับที่กู้อะไรก็ผ่านต้องบอกงี้จริงๆนะเป็นคนที่กู้อะไรก็ผ่านจะเอาบ้านที่แบบเอ้ยเป็นหนี้อยู่แล้วนะไปรีไฟแนนซ์ได้ไหมก็ยังได้อีกหรือหลายๆคนนะฮะขับรถอยู่แบบมันเงินไม่พอใช้จะเอารถไปรีไฟแนนซ์ก็ได้อีกนะครับฉะนั้น ชาวราศีกรกฎได้อานิสงส์ตรงนี้มาแบบเต็มๆแต่ถ้าจะดีกว่านี้นะครับก็คงต้องใจเย็นๆใจร่มๆนิดนึงเนาะนะครับให้ดวงดาวนั้นมีกำลังมากกว่านี้อ่ะแล้วในตรงส่วนของดวงดาวนะครับที่ซอพูดไปในเรื่องของ อ่ะการรีโนเวทใดๆนะครับในเรื่องของบ้านเรื่องของรถเนี่ยก็เป็นผลดีกับดวงชะตาตน รวมไปถึงรวมไปถึงนะครับใครที่ถามหาสุขภาพญาติผู้ใหญ่บุพการี ก็จะเป็นคุณแก่ดวงชะตาด้วยเช่นกันเจ็บป่วยมาหลายปีเจอหมอก็รักษาก็งั้นๆนะครับอาการไม่กระเตื้องนะครับมีแต่ทรงกับสุดนะก็บอกได้เลยนะครับว่าปีนี้นะครับใครที่มีพ่อเฒ่าแม่แก่อยู่ที่บ้าน ใครที่มี ญาติผู้ใหญ่ที่สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงแนะนำนะฮะแนะนำเปลี่ยนโรงพยาบาลเปลี่ยนหมอมีโอกาสจะเจอหมอที่มีความเชี่ยวชาญบางทีคุณไม่ได้เปลี่ยนนะฮะบัตรประชาชนฉันอยู่ที่โรงพยาบาลนี้เปลี่ยนไม่ได้นะครับก็ไม่ต้องตกใจ มีโอกาสนะครับที่จะมีการส่งตัวให้แพทย์ผู้มีความเชี่ยวชาญดูแลหรือมีการปรับเปลี่ยนยาที่ให้ทานนะครับทำให้อาการของโรคภัยไข้เจ็บนั้นกระเตื้องขึ้น แต่ซ้อไม่ใช้คำว่าหายนะฮะซ้อใช้คำว่ากระเตื้องเพราะว่าจริงๆแล้วคนเฒ่าคนแก่นะครับเป็นโรคเป็นภัยอะไรไม่ว่าจะเป็นความดันเบาหวานหรืออะไรก็ตาม มันไม่สามารถที่จะหายขาดได้หรอกแต่มันมีโอกาสที่จะเจอการรักษาพยาบาลหรือมีโอกาสที่จะเจอแพทย์ ผู้มีความเชี่ยวชาญนะครับรักษาพยาบาลบางคนนะฮะโชคดีไปกว่านั้นหมอที่รักษากันมาหลายปีดีดักอาการทรงๆสุดๆทรงๆสุดๆนะฮะ เปลี่ยนหมอมาย้ายมาใหม่อ่าย้ายมาใหม่ก็ยิ่งเป็นคุณกับดวงชะตาฉะนั้นไม่ว่าจะปรับการรักษาพยาบาลปรับยานะครับจะให้ยาตัวใหม่หรือมีการกินยาที่เข้มข้นขึ้น หรือมีการปรับรักษาพยาบาลให้มันดูดีขึ้นหรือแม้แต่จะเปลี่ยนหมอเปลี่ยนโรงพยาบาลมันมีเกณฑ์ที่ดีแก่คำทำนาย ฉะนั้นชาวกรกฎก็ต้องบอกว่าท่านใดที่ห่วงพ่อเฒ่าแม่แก่ที่อยู่ที่บ้านนะครับปู่ย่าตาทวดที่สุขภาพไม่แข็งแรงก็เป็นคุณแก่ดวงชะตาครับอ่ะฟังมาอย่างนี้มันมีแต่เรื่องที่ happy เนาะนะครับซอก็เอาพลังบวกมาแชร์แชร์กันก่อนแล้วถามว่าไอ้พลังลบในเดือนพฤษภาคมนี้ยังอยู่กับเรื่องอะไรครับพลังลบนี้ก็คง คงยังเป็นห่วงในเรื่องของ บุตรหลานนะฮะบุตรหลานที่อาจจะมีการเจ็บป่วยหรือมีความซุกซนได้หรือไม่มีโอกาสนะฉะนั้นไม่ว่าเขาจะมีความซุกซนหรือมีอาการเจ็บป่วยโรคอ่าประจำตัวกำเริบนะก็มีโอกาสก็ควรจะต้องดูแลเอาใจใส่ มากๆเนาะอ่ะไปดูเรื่องเงินเรื่องทองกินนี้เกิดแล้วนะครับใครที่จะกู้หนี้ยืมสินหรือใครที่จะรีไฟแนนซ์ใครที่จะมองหารายได้ใครที่จะมองหาเงินทองเข้ามาในกระเป๋าโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ขายทั้งหลาย ก็ยินดีด้วยนะครับ กลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปจนต่อยอดไปในช่วงต้นเดือนมิถุนายน จะเป็นอานิสงส์ที่ดีแก่ดวงชะตาตนในเรื่องเงินเรื่องทองอย่างมากมายมหาศาล ฉะนั้นจังหวะดวงดาวมาแล้วก็ต้องรีบฉกฉวยโอกาส แต่คำว่าฉกฉวยไม่ได้บอกโอ้โหไปโกงราคานะฮะก็ค้าขายกันตามปกติเนี่ยแหละแต่ก็ ขยันขันแข็งกันเข้าไว้ส่วนมนุษย์เงินเดือนก็คงต้องทำใจอยู่เล็กน้อยนะครับว่าเฮ้ย ไอ้เงินเดือนฉันมันจะขึ้นไหมค่าแรงฉันมันจะขึ้นไหมมันก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นแต่อาจจะไปออกในรูปแบบของ โอ ที ไหมหรือไปออกในรูปแบบของเงิน เอ็กซ์ ตง เอ็กต้า อะไรหรือเปล่าก็มีโอกาส ฉะนั้นในเรื่องเงินเรื่องทองของชาวกรกฎเป็นผลดีกับดวงชะตาจากกลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ฉะนั้นฟังมาอย่างนี้ก็เป็นคุณแก่ดวงชะตาอีกแล้วนะครับจะอวยกันไปไหนซ้อจริงๆตามนั้นครับไม่ได้อวยนะครับถ้าใครตามคลิปซ้อมาหลายปีดีดักเขาจะรู้เลยว่าซ้อเป็นสาย dark side ของจริง แล้วไปดูนะครับในเรื่องของการงานทีนี้เราพูดถึงในเรื่องของบุตรหลานไปแล้วเนาะแต่ในเรื่องของการงานเนี่ย ซ้อแอบห่วงอยู่เล็กๆนะครับว่าใครเนี่ยอาจจะทำงานด้วยความใจร้อนทำงานด้วยความวู่วามทำงานด้วยความไม่รอบคอบอาจจะทำให้เนื้องานนั้นมีปัญหาหรือมี ความวุ่นวายในการทำงานได้นะครับหรือผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะ เพ่งเล็งนะครับหรือเรียกไปคุยเรียกไปต่อว่าเรียกไปอะไรจากการทำงานที่ไม่รอบคอบของเราก็เป็นไปได้นะครับและหลายๆคนที่กำลังมองในเรื่องของการเปลี่ยนงานหรือการโยกย้ายตำแหน่งความรับผิดชอบหรือหน้าที่ใดๆในเรื่องของการงานนั้น ก็ยังอาจจะไม่ได้เป็นผลดีมากมายนักแต่ก็ไม่ได้เป็นผลเสียขนาดนั้นนะแต่ก็ไม่ได้เป็นผลดีฉะนั้นซ้อถือว่ากลางๆแต่มันไปตอบโจทย์ในเรื่องของเงินมากกว่า นะในดวงดาวมันไปตอบโจทย์ในเรื่องของเงินใครที่อาจจะมีรายได้ในเรื่องของการขายทรัพย์สินบางประการนะครับก็เป็นเป็นอะไรที่ดีใจด้วยบางคนอาจจะไม่ได้ขายรถขายบ้านนะอาจจะไปขายทองเนาะตอนนี้อุ้ยสี่หมื่นกว่านะครับสี่หมื่นกว่าก็ดีใจกับคนที่เก็บทองมานะครับ หลายๆคนก็อาจจะไปขายทองแล้วก็ได้กำไรกำไรได้เงินทองเข้าบ้านมาใช้จ่ายในครอบครัวก็เป็นไปได้นะครับอืม ฉะนั้นในเรื่องของการงานก็คงขอฝากไว้ว่าในช่วงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะครับในเรื่องของการงานหรือความรับผิดชอบเป็นผลดีไหมก็ถือว่ากลางๆซอต้องใช้คำนี้นะฮะกลางๆไม่ได้ดีไม่ได้เสีย แล้วถามว่าในตรงส่วนของความรักความใคร่ตัวนี้ซอยังไม่ได้ให้น้ำหนักที่ดีมากนัก แล้วหลังจากนี้ ดวงดาวที่ประคับประคองในเรื่องของความรักตลอดปีหกหกที่ผ่านมา จนถึงวันที่สามสิบเมษายนที่ ในปีนี้นะครับก็ต้องบอกว่าดาวดวงนี้ได้มีการทำมุมไม่สัมพันธ์เรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นความรักความใคร่นะครับเจียนอยู่เจียนไปบอกได้เลยนะฮะรอบนี้ถ้าเลิกเลิกจริง ต้องบอกงี้นิดนึงนะฮะรอบนี้ถ้าเลิกเลิกจริงฉะนั้นปีนี้มันไม่ใช่เป็นปีที่ดูดีในเรื่องของความรักไม่ใช่เป็นปีที่ดูน่าสนใจในเรื่องของความรักหรือไม่ได้เป็นปีที่แบบว่า มันจะ happy ending นะฮะฉะนั้นใครที่มีความรักอยู่ประคับประคองดีๆหนักนิดเบาหน่อยให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับรวมไปถึงมีความหนักแน่นและมั่นคงในความรักขอให้โชคดี